มาครับผมมานี่พี่น้อง
พ่อเราจะ
กินข้าวในรถครับผม นี่ กะเพราหมูกรอบครับนั่งกินอยู่ร้านบ่ได้ครับนี่แหละครับวิถีชีวิตของเซลบ้านนอกครับผม เดินทางไปไสมาไสกะ หากินข้าวยากครับ เมนูของคน หาเช้ากินค่ำครับผม ก็คือ นี่ละ กะเพราหมูกรอบนะครับผมกินข้าวในรถมื้อนี้ เพิ่นบ่ให้นั่งกินอยู่ร้านครับ โอ้ย <coughs> มื้อนี้มาเฮ็ดงานเมืองเลยครับ ฮะซีมังกันครับผมแซ่บๆ ใส่ชีวิตลำบากยากแน่หน่อยครับช่วงนี้ แต่ว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อครับ
น้ำซุปไหม
อืม นี่ให้หลาย
อือฮึ
โอ้ย หิวข้าวก็หิวครับหม้องนั่งกินก็บ่มี เอาตัวรอดแบบนี้ไปก่อนครับ แล้ว ปุ๊บ มันสิยากแน่ได้เฮาก็สิผ่านพ้นไปครับ
เอา อันที่สุด ใจเขากับใจที่เสียเอา
อืมบัดนี้เฮียใส่มือเหม็นบาดนี่ ฮะพี่น้องครับกินข้าวนำกันเด้อ ผู้เฮ็ดงานอยู่ก็ได้หรือว่าผู้ที่นอนอยู่บ้านกักตัวนะ ขึ้นคือฝนสิตกครับมื้อ มื้อคืนนี่ก็หนักหน้าวังหนองบัวลำภู ลูกเห็บตกครับ กินง่ายๆแบบนี้แหละครับ เฮ็ดงาน กลับบ้านจังหาซ้อนหาถ้วยใส่กินดีๆ ร้านเขาเพิ่นก็เฮ็ดตามนโยบายของรัฐบาลครับ เพิ่นห้ามนั่งกินอยู่ร้านป้องกันเชื้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้นำแน่นะครับ ช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ ใช้ชีวิตลำบากครับพี่น้อง กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็เพื่อที่ที่ บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมอัปเดตลงนะครับ สำหรับผู้ที่ ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มื้อนี้ก็วันปีใหม่ไทยเนาะวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ปราศจากจากโรคภัยต่างๆนะครับ การเงินมั่นคงการงาน การงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งนะครับผม ลำด้วยเฮงๆเฮงๆครับ น้ำซุปครับ อืม ร้านประจำเลยดินี่ มึงเลย
เอานี่บ่
กินข้าวแล้วก็สิไปหาลูกค้าครับผม หาลูกค้าอยู่บรรทัดเชียงคานครับ ลมพัดมาแล้วครับ คือยังฝนสิตก ถ้าฝนตกนี่ถ้าภาวะปกตินี่ครับอาชีพเซลล์อาชีพเอ่อเซลล์ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ สิดีใจครับ ลูกค้าก็ดีใจเซลล์ก็ดีใจ ถ้าผลดีนะครับ ช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนครับ ให้มันผ่านความยากลำบากผ่านวิกฤตโรคระบาดไปก่อน คนละไม้ละมือครับซอยกัน ชีวิต ชีวิตมันต้องดีกว่าเดิมครับ ในวิกฤตก็ยังมีโอกาส ต้องหาโอกาสไปเรื่อยๆครับ โอกาสมามาหาเราก็ต้องไปหามัน แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมความปลอดภัยนำ นะครับ ต้องบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนแล้วก็ต้องบ่เป็น ภาระให้ผู้อื่น นะครับเฮาก็รับผิดชอบเจ้าของแบบนี้แหละครับออกมาอยู่ ผู้เดียวก่อนช่วงนี้ งานเฮาก็ยังเฮ็ดต่อไปดำเนินชีวิตต่อไป แซ่บครับผม อร่อยมากน้ำซุปร้อนๆนี่สดมีแห้งดี อื้อหือ เอาโอเคเรียบร้อยหมดแล้วอิ่มพอดี บ่อิ่มก็อดเอาครับซ้ำนี่ เหม็นน้ำปลา ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับหรือว่าผู้ที่กดติดตามกด Subscribe อยู่แล้วนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ข้างล่างหรือว่ากดติดตามนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ว่าท่านสิบ่พลาด การรับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจากเซลบ้านนอกพาทัวร์ครับผมสวัสดีครับ